สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนในช่อง Sister Nan อีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้มาอัปเดตอาการผิวล่าสุดนะคะ ผลปรากฏว่าตอนนี้อาการอักเสบของสิวนะคะ เรียกว่าหายไปเกือบจะ 100% แล้วนะคะ ยังมีบางจุดนะคะที่ขึ้นมาใหม่ก็คือแพ้แมสนั่นเองนะคะ พอดีว่าเป็นจังหวะที่เปลี่ยนไปลองใช้แมสอีกแบบหนึ่งนะคะ เพื่อจะได้มารีวิวว่าผิวแพ้ง่ายเนี่ยจะระคายเคืองแมสประเภทไหนบ้างเดี๋ยวคลิปสำหรับแมสนะคะ แนนจะแยกไว้อีกต่างหากนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ ในคลิปนี้นะคะแนนจะมาพูดถึงประเด็นการล้างหน้าของผิวแพ้ง่ายนั่นเองนะคะ ว่าควรล้างหน้ากี่ครั้ง ควรล้างหน้ากี่นาที แล้วก็เลือกใช้ตัวล้างหน้าแบบไหนดีนะคะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยผิวแพ้ง่ายไม่จำเป็นต้องมีอาการแห้งหรือลอกเป็นขุยเสมอไปนะคะ เราลองดูผิวของเรานะคะ ถ้ามีบริเวณไหนมีอาการแดง หรือว่ามีอาการแสบหลังจากที่เราใช้ครีมบำรุงลงไปนะคะ แสดงว่าเป็นสัญญาณแล้วนะคะว่าผิวเรากำลังเริ่มแพ้ง่ายนั่นเองค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะ คนผิวแพ้ง่ายไม่ควรใช้สบู่ก้อนนะคะ สบู่ก้อนตามท้องตลาดส่วนใหญ่ที่แนนพบนะคะ ปรากฏว่ามีค่า pH ค่อนข้างสูงเลยนะคะ ถ้าเรานำมาใช้กับผิวหน้าเนี่ยจะยิ่งทำให้ผิวของเราอ่อนแอลงมากกว่าเดิม ก็คือมันจะไปเอาชำระล้างความชุ่มชื้น หรือสิ่งดีๆบนผิวของเราออกไปจนหมดค่ะ ซึ่งสิ่งดีๆบนผิวของเรานะคะ นอกจากความชุ่มชื้น ยังรวมไปถึงจุลินทรีย์ที่ดีนะคะ ที่เป็นสิ่งแวดล้อมบนผิวของเราค่ะ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ผิวของเราเกิดความสมดุลมากขึ้นค่ะ ถ้าเราไปใช้สบู่ก้อนนะคะ สิ่งเหล่านี้ถูกชำระล้างออกไปจนหมดผิวเราก็จะยิ่งอ่อนแอลง ส่งสัญญาณว่าผิวเราขาดความชุ่มชื้น ดังนั้นนะคะ ใต้ผิวเราจะมีกลไกใหม่เกิดขึ้นก็คือ ผลิตน้ำมันเพิ่มมากขึ้น เราก็จะกลายเป็นคนผิวหน้ามันมากขึ้นนั่นเองค่ะ และความมันนะคะยังเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิวอีกด้วยค่ะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ผิวแพ้ง่ายก็ต้องล้างหน้าเป็นประจำเหมือนกันนะคะ ก็คือ 2 ครั้งต่อวันตามคำแนะนำของแพทย์ผิวหนังนะคะ ก็คือเช้ากับเย็นนั่นเอง ในตอนเช้าเนี่ยบางคนอาจจะมีอาการผิวแห้งมาก มีอาการแห้งลอกเป็นขุยหรือว่านอนอยู่ในห้องแอร์นะคะ ก็จะมีความรู้สึกว่าผิวไม่ได้มันถ้าเทียบกับช่วงเวลาระหว่างวันนะคะ ดังนั้นยังไงก็ควรจะล้างหน้าดีกว่าที่เราจะล้างเพียงแค่น้ำเปล่านะคะ เหตุผลก็เพราะว่าขณะที่เรานอนหลับมีการสูญเสียความชุ่มชื้นออกไปจากผิวของเรานั่นเอง การที่เราไปล้างหน้านะคะ ก็เพื่อเป็นการปรับสมดุลค่า pH ของผิวของเรา ให้มันมีความชุ่มชื้นหรือเรียกว่าพร้อมตอบรับการบำรุงค่ะ จะทำให้ผิวเราฟื้นฟูได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ และในตอนนี้เองนะคะแนนก็หน้าสดหลังจากที่ล้างหน้ามาหมาดๆเลยนะคะ ก็เลยจะมาพูดถึงประเด็นในของการเลือกตัวล้างหน้าสำหรับผิวแพ้ง่ายค่ะ แนะนำให้เลือกใช้เป็นรูปแบบของเจลล้างหน้านะคะ แนะนำตัวล้างหน้านะคะ Smooth E หิมาลายา เซตาฟิล นูโทรจีน่า ที่แนนแนะนำไปนะคะ เลือกซื้อได้ที่ 7-Eleven ร้านค้าชั้นนำทั่วไป หรือว่าร้านขายยาก็มีเหมือนกันนะคะ ที่แนนยกตัวอย่างไป เราอยากจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้เช่นกัน ขอเพียงเลือกเป็นสูตรเจลนะคะ อย่างที่2ก็คือจะต้องมีฟองน้อยค่ะ เพราะฟองเนี่ยมันจะไปเอาความชุ่มชื้นของผิวออกไปนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะสิ่งที่แนนใช้เป็นประจำก็คือ หลังจากที่ล้างหน้านะคะ ก็จะลงด้วยเซรั่มเพื่อเสริมเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรง ตัวถัดมาก็คือเป็นตัวให้ความชุ่มชื้นนะคะ ก็คือว่านหางจระเข้ปิดท้ายด้วยครีมกันแดดเป็นประจำทุกวันค่ะ แม้ว่าจะอยู่ในอาคารก็ต้องทาครีมกันแดดด้วยนะคะ ก็หมดลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนำคำแนะนำไปปรับใช้ดูนะคะ เพื่อจะได้เลือกตัวล้างหน้าที่เหมาะสมกับผิวของเราค่ะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อยากให้แนนทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ และที่สำคัญเป็นกำลังใจง่ายๆ ด้วยการกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ จะได้เจอกันอยู่เรื่อยๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ